ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านพับกบ <laughs> พบกับนี่ บ้านน็อกดาวน์เนื้อที่200ตารางวา พร้อมบ้านน็อกดาวน์นะข้างในจะมี1ห้องนอน1ห้อง ระเบียง1ห้องน้ำ พร้อมแอร์ ราคา 790,000 ยกเลยไฟฟ้าประปามีนะ แล้วก็มีเสาอะไรนะเนี่ย โคมๆเนี่ยเรียกไม่ถูก ไหนอะนี่ เห็นไหม ไฟสองทาง แปลงเนี้ยอยู่ที่ตำบลพลับพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี เดินทางสะดวกสบายห่างจากตัวอู่ทองนี่อยู่ที่ประมาณสัก10กว่ากิโล 790,000 ท่านว่าแพงไหมล่ะ เอางี้ดีกว่า เจ้าของออกค่าโอนให้ด้วย ท่านจ่ายแค่ 790,000 จบเลย แล้วที่200ตารางวาอยู่ที่ตรงเนี้ยเสาไฟเนี้ย หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณสัก40เมตร ลึกเข้าไปประมาณ30เมตร เห็นไหมเนี่ยเสาไฟตรงนี้มันจะมีหลักเขตอยู่โฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะ วันนี้ก็มีโอกาสรับลูกค้า3ราย วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันเข้าพรรษา ก็ท่านใดสนใจหรือหยุดงานก็แวะเข้ามาชมได้เลย ชมได้ทุกวันนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน อยากให้ท่านเข้ามาชมก่อนจะตัดสินใจก่อนจะจับจองให้ดูให้ถ้วนถี่ก่อน ว่าเอ๊ะ มันตรงตามที่ไอ้ทิศอึ่งมันโฆษณาหรือเปล่าหรือว่าตรงใจเราไหม เนี่ย จักรยานนี่ไม่ให้นะจักรยานของลูกเขา3 คันเนี่ย ข้างในวันนี้ รอคุณพี่มาเปิดกุญแจให้เปิดห้องให้แต่คงจะ กำลังเดินทางมาไม่เป็นไรเดี๋ยวก็รับลูกค้าก่อน เนาะ200ตารางวาหรือเรียกง่ายๆว่า2งาน ขอบเขตอย่างที่บอกไว้มีรั้วลวดหนามชัดเจนนี่มีศาลพระภูมิด้วย ใครสนใจก็ติดต่อขอชมพื้นที่ก็ได้ทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด วันนี้โอ้โหดูที่ทำไมหน้ามันดำอย่างนี้วะเนี่ย ติดต่อได้ทุกวัน แต่ข้อแม้ <laughs> ล่วงหน้าสัก1วันเนาะ คุณพี่ก็โทรมาเมื่อคืนนี้ประมาณสัก2 ทุ่มละเตรียมจะนอนแล้วละก็ เป็นนิมิตหมายที่ดี ก็ได้มีโอกาส3คนเลยวันนี้ คอยดูกันว่า ท่านใด ที่จะเป็นเจ้าของคอยติดตามให้ดีๆ วันนี้รอลูกค้าและรอน้าบอยด้วยน้าบอยกำลังเดินทางมาพอช่วงเช้าน้าบอยทำบุญก่อนที่เดินก็ทำใกล้ๆบ้านน้าบอยก็จะทำไกลบ้านหน่อย <laughs> หรือพระไม่ให้เข้าวัดก็ไม่รู้น้าบอยก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะ200ตารางวาบ้านน็อกดาวน์1หลัง 790,000 ราคาดีอย่าเพิ่งต่อรองอย่าเพิ่ง เขาเรียกอะไร บางคนนี่เปิดปั๊บต่อรองแล้วเนาะ อย่าเพิ่งต่อรองดิ ให้เข้ามาดูก่อน นัดหมายแปลงนี้นัดหมายกันที่โรงเรียนพลับพลาชัยถนน333เส้นอู่ทอง ไปด่านช้างได้ แปลงนี้ห่างจากกรุงเทพเนี่ยประมาณสัก110 กิโลเนาะ ขอฝากไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่กำลังก่อร่างสร้างตัวที่กำลังมองหาที่ ไว้ปลูก ไว้พักผ่อนเวลายามปลดเกษียณออกมาเนาะก็ มันยังมีพื้นที่ว่างๆให้ปลูก ต้นไม้ปลูก ผลไม้รากไม้ได้แล้วก็ได้วิวภูเขาสวยๆด้วยภูเขานี่ผมแถมให้ชมกันฟรีๆเลยไม่คิดตังค์ถ้าเรานี้ bye bye ไปแล้วเดี๋ยวลูกค้ากำลังมาไปแล้วครับ